อืม
ข่าวด่วนครับ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงประสบอุบัติเหตุขณะเดินทางไปที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อทำการแสดงในคืนนี้
อืม
วันที่ยี่สิบสอง
อืม
ใช่ไหมยี่สิบสองธันวาคมคือวันนี้นะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่งานงิ้วนะครับ
แม่นมื้อนี้ ค่ะ
ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ก็
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องอา
เอฟ ซี แฟนคลับกลับไปปูสาดรอให้กำลังใจหลายแล้วสาวกูอืมเต็มเลยเห็นเพิ่นลงบอกว่าชิ้นส่วนอุกาบาตมาลงหน้าเวทีงานงิ้วตำบลบัวขาว
แม่น เต็มเลย เออ
อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์วสันครับ
เออ
เป็นยังคือว่าอุกาบาตวะตี
อุกกาบาตเออ เป็นหยังคือว่าอุกกาบาต เอ้าเว้าถึงตัวนี้ก่อนเออ
ก้อนหิน ก้อนหินเต็มเขาก็ตกใจคือกันแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวลมมันแห้ง
ก้อนหินเต็ม เอ อ ๆ ๆ ๆแม่น
ลมมันแห้งเบิ่งพี่น้องก้อนหิน
สาดสิปลิว
ก้อนหินปานอุกาบาตอีหลี
เบิ่งติล่ะ ขนาดเพิ่นเพิ่งไปตั้งเวท
พูดน่ะ โอี้
แล้วเราเห็นเพิ่นไลฟ์สดนำ มีผู้ทงผู้เฒ่าไปนั่งท่า
อืม
ก็คือช่วงนี้มันอากาศหนาวอืม
ป๊าดสาดเต็มอีหลี
ช่วงนี้มันอากาศหนาวพี่น้อง
อืม
แล้วลมก็แรงแรง
นี่นี่นี่เบิ่งรูปนี่
เออ เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งรูปนี่คืออุกกาบาตอีหลี
อุกกาบาต เออ เพิ่นเอารูปลงเบิ่งพู้นพี่น้อง
อ๋อ
โอ๊ย เอ็นดูเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปนี่เนาะ
เข้าใจอยู่สาวกูเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นมาแสดงอยู่จังหวัดเลย
เออ
อยู่อันอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเฮาขนาดไปเร็วๆนะสี่ห้าโมงกับปูสาดบ่ทันเพิ่นก็ได้ไปได้อยู่ไกืลๆพุ่น
อืม เออๆ อ ม เออๆ
คนไปจองไว้ตั้งแต่ตีห้า
ป๊า
คนเริ่มปูสาดนะครับหน้าเวทีสาวน้อยตั้งแต่ตีห้าตีสี่ตีห้าคิดเบิ่ง
ด เขารู้เดะว่าสาวน้อยมานี่ไปหม้องใดแต่ละหม้องนี่มันสิบ่มีหม้องนั่งหม้องอยู่ต้องฟ้าวไปจองแหม
อืม แม่นบ่
เบิ่งติล่ะป๊าดอุกกาบาตอีหลี
ครับอืม
หินมาแต่ไสหลายแท้บาดนี้
อ่า อีหลีครับ
เออ บาดนี้ อะ
อ่ามาเข้าข่าวเนาะ
มาเข้าเข้าข่าว เป็นจั่งใดอุบัติเหตุ
เดี๋ยวบาวผู้ไทย
อืม ที่บ่าวผู้ไทเนาะ เพิ่นเป็นคนโพสต์
บาวผู้ไทยเป็นคนโพสต์
ใช่ บ่าวผู้ไทใจเกินร้อย สตูดิโอ เด้ๆ
ใจเกินร้อย
เออ เพิ่นเอาลง ก็คือเราเห็นช่วง อ่า บ่กี่นาทีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมนี่นะครับ บาวผู้ไทยใจเกินร้อยสตูดิโอนะครับก็ได้ลงไว้เนาะบอกว่าขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อครับ ขอกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่เด้อครับปีนะครับ
อืม สาวน้อยแพงเด้อครับอา
รถประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
อา น่าจะเป็นรถหกล้อหรือสิบล้อที่ขนเครื่องเสียงหรือเปล่า
คว่ำเลยนะ
ขนลำโพงบ่เออ
ใช่ไหม
พลิกคว่ำแบบนี้เลยพี่น้องเออ
เนี่ยครับผม
เอารูปให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเราจะ
รถคือพลิกคว่ำเลยเนาะ
อา นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ฝาเปิด แต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะว่าคนบาดเจ็บบ่เป็นจั่งใดเราก็บ่ทันได้เห็นเพิ่นออกมาเว้าออกมาโพสต์ทางสาวน้อย
อืม ครับ แมนแมนทาง อยู่ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังบ่ได้เคลื่อนไหวอีหยัง
อืมอุ๊ย คอมเมนต์ไปเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เอ้า
คอมเมนต์คอมเมนต์อ่ะขออ่านขออ่านคอมเมนต์เนาะ
แม่น เพิ่นบอกว่าอิหยัง
ล้อล็อกข้างหนึ่งบ่าวผู้ไทยว่าจังซี่ครับ
อ๋อ เป็นคนตอบ โอ
อ่าบ่าวผู้ไทยมาบอ้กว่าล้อล็อกข้างหนึ่ง
เออ
ดีแล้วครับว่าแต่คนปลอดภัยครับ
อานี่แม่แพรวพราวอืม
แม่แพ้วพราวแสงทองกลับมาคอมเมนต์บอกว่า ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ
ขอให้ ทุกคนอา
บ้านฮักแอนบอยก็บอกว่าขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ
แอนบอย อา อืม
อืม
ส่วนมากก็ให้กำลังใจขอให้ปลอดภัยเนาะ
แม่นครับขอให้ปลอดภัย
อา เราก็บ่รู้ว่า อ๋อ นี่เพิ่นว่างานอยู่ อำเภอกุชินารายณ์ขอให้ปลอดภัยทุกคน
ครับผม
งานมื้อแลงนี่ตัวนี่ว่าซั่นเออเพิ่นกำลังเดินทางไปงานมื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะส่วนมาก
อืม ครับ
เอฟ ซี ส่วนมากก็มาให้กำลังใจขอให้ปลอดภัยเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าจั่งใดแหน่เออ
แม่น ครับผมอ่ะ อ่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่า
อืมมีใครเจ็บไหมอืม
มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า แต่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมเนาะ
ปลอดภัยค่ะอ่า
อ่าแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อขึ้นนี่เด้อยิ่งมาเจออุบัติเหตุแบบนี้แล้วรู้สึก่ว่าเพิ่นก็สิเสียขวัญเสียกำลังใจ
ค่ะอยู่ ใช แมน
อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจเพิ่นแน่แล้วตอนนี้ทางบอโจกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
แมน ใช่ค่ะ
กำลังถ่ายรายการหมอลำไอดอลอยู่เป็น อี พี สุดท้ายเป็นรอบ final แล้ว
โอ้โห
ว่าทีมใดสิได้แชมป์บ่ว่าสิเป็นทีมหมอลำใจเกินร้อยทีมระเบียบวาทศิลป์ทีมปฐมบันเทิงศิลป์ทีมหมอลำใจเกินร้อยเอ่อทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงสี่ทีมนี่ใครจะเป็นแชมป์ตั้งแต่เอ็ม
อ่าอ่า อืม อืม เจอแพงอ่า อ่า แชมป์
หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่
สรุปวันนี้ไหมสรุปวันนี้ไหมเออ
อืม สรุปมือนี้เลย
ช่วงจังโมงคือเขา
อ่า
on air
ประมาณหกโมงบ่
แม่นบ่
ก็บ่แน่ใจคือกันครับประมาณนี้ล่ะนะสิเป็นเวลาปกติของเพิ่นเนาะ
อืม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 หกโมงเห็นเพิ่นเอาลงอยู่น่าจะแม่น
อ่า กะทีมอ่าระเบียบวาทศิลป์ก็สิเป็น
อืม
น้องนนท์นะครับนนท์ระเบียบวาทศิลป์ทีมหมอลำใจเกินร้อยก็เป็นน้องไผฮึ
อืม เฮาก็บ่ได้เบิ่งแหมเฮาเห็นแต่ว่าเพิ่นไป
น้อง น้อง เดี๋ยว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  หมอลำใจเกินร้อย
อ่า
ต้องไปเบิ่งซอแอนซื้อน้องอิหยังจำบ่ได้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเอาทีมอันนั้นก่อนทีมประเอ่อทีมปฐมก็เป็นน้องพิง
อืม อืม
ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นน้องออฟ
ในไง
อ่าน้องออฟ
เออ ทีมหมอลำใจเกินร้อย
ทีมหมอลำใจเกินร้อยผมจำซื้อบ่ได้ซื้อน้องอย่างนะน้องน้องอายปาริตาน้องอายที่หมอลำใจเกินร้อยนะครับ
เออเดๆๆๆเออเออ อ่า อืมสี่คนนี้ก็คือจะชิงกันวันนี
สี่คนชิงกั้นว่าผู้ใดสิได้เป็นแชมป์นะครับผม
อื ม นี่เด้เพิ่นบอกว่าให้รอเชียร์อยู่แต่ละทีมแหมเพิ่นก็มี
อืม แมน เอ็ม หนึ่งเอ็ม
เออ
หนึ่ง สิเป็นน้องน้องนนท์ทีมหมอลำอันระเบียบวาทศิลป์
อ่า
เอ็ม สอง เป็นน้อง
น้องอาย
อาย
อืม
ทีมหมอลำใจเกินร้อย เอ็ม สาม เป็นน้องน้องพิงทีมปฐมบันเทิงศิลป์
อืม
เอ็ม สี่ เป็นน้องออฟทีมหมอลำอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมใดสิได้เป็นแชมป์กะรอเบิงนะครับแล้วก็ซอยกันโหวตเข้าไปหลายๆช่วงนี้ก็คือต้องโหวตนะเอาคะแนนโหวตสู้กันนะตอนนี้
อ่า สาวน้อย อืม อ่า แมนแมนอ่า
อ่า อ่ามาบอกถึงอุบัติเหตุก่อน
บอกถึงอุบัติเหตุเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้นะฮะใกล้สิถึงปีใหม่แล้วการใช้รถใช้ถนนยิ่งรถเยอะขึ้นช่วงนี้เขาเริ่มหยุดกันแล้วเด้
แมน หยุดหยุดบางคนก็หยุด
บางโรงงานเริ่มหยุดแล้ว
ใช่หยุดยาวมากเลยบ่าวโจ้ก็คือส่วนมากเขาจะหยุดเก้าวันสิบวันคุณเด้บางคนเขาก็ล่าต่อเนื่องเลยเพราะว่าที่จะกลับมาหาครอบครัวแล้วก็วันปีใหม่วันแบบเอ่อเริ่มต้นใหม่อย่างนี้ไงเออแล้วก็การเดินทางพี่น้องเอ้ยคนอีสานเฮาไปทำงานอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยแห่งหลายเนาะทางพุ่นเนาะเดินทางวันนี้ก็ขอให้
อืม อืม ครับ แม่นแม่นแม่น
เอฟ ซี เรา เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะเดินทางปลอดภัยให้ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ
ครับ ในการเดินทางกลับบ้านเนาะในช่วงปีใหม่นะครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังแล้วก็
เออ ในการเดินทาง แมน อืม ใช่ อืม
ฝากความเป็นห่วงถึงหมอลำทุกๆวงนำนะครับผ่มเพราะว่าหมอลำเปิดจะเดินทางกลางคืนอยู่แล้ว
ใช แมนแล้ว
บางทีเต้ยลาเสร็จก็คือเดินทางเลย
เดินทางต่อไปงานนี่เลยอ่า
อ่า แมนฝากความเป็นห่วงนะครับความห่วงใยถึงหมอลำทุกๆวง
นี่แหละ
ก็ขอให้เดินทางใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง
อืม เดินทางปลอดภัยเนาะ แม
ง่วง่ก็จอดนอนก่อนเนาะ
น ใช่ และช่วงปีใหม่งานยิ่งเยอะเด้อบาดนี้เออ
แม่นหมอลำมีทุกวงเลย
มีทุกวงเลยที่แบบเต็มคิวเต็มค่ะพี่น้อง
อืม
ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะ บ่ว่าจะทีมงาน อ่า นักดนตรีแดนเซอร์
ครับ
นักร้องจั่งซี้นะ ทีมงานแต่ละคนที่แบบเพิ่นเออ
ที่มันเครื่องเสียงแหน่อืม
ที่เพิ่นใช้รถส่วนตัวหรือว่ารถขนของเนาะบ่าวโจ้เนาะ มักสิมีอุบัติเหตุในช่วงนี้แหละ ช่วงอันนี้หลักๆเลยนี่แหละ
อืม เจ็ดวันอันตรายตั่วเขาว่าแม่น
ใช่ เราก็แบบเป็นห่วง เออ แฟนคลับทุกคนก็เออเป็นห่วง อยากให้กำลังใจ อยากให้แบบพักผ่อน คนที่ขับรถเนาะ
ครับผม
อ่าพักผ่อนแบบหลายหลายจั่งซี้นะ
อืมแม่น
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็รักษาสุขภาพกันนำค่ะพี่น้อง
ครับหนาวอีหลีพี่น้องหนาวทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย
เออเบิ่งติล่ะ ใช่ แฮ่งเราอยู่ภูเรือบาดนี้มื้อเช้าสิบสององศาบ่าวโจ้
สิบเอ็ดสิบสอง มื้อนี้แฮ่งสิบเอ็ด สิบองศานี่คืนนี้
เออมื้อนี้ก็ยอด
อยู่ไสก็หนาวเดะ
ตามแบบ
เมื่อคืนเห็นพระเอก พระเอกนัทสุรศักดิ์โพสต์อยู่ทางใดวะ
เออ
ทางกาฬสินธุ์พู้นก็หนาว สิบสอง องศาคือกันสาวกุ๊ก
อั่น เอื้อยแพรวพราวก็โพสต์ได้ใส่เสื้อสิรำได้บ่น้อว่าซั้นใส่ผ้าห่ม
อา อื ม
ห่มผ้าห่มคลุมว่าซั้นป๊าดพากันหนาวเบิดหมอลำ
ครับผม
แล้วหมอลำเพิ่นก็แต่งตัวแบบว่า อ่า ชุดแบบ
ชุดของเพิ่นมันอันนี้อยู่แล้วเนาะ
เออชุดของเพิ่นแม่นมันโชว์อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเต้นเวลานั้นมันก็ออกร้อนคือเก่าแม่นบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้ใส่ชุดเสื้อแขนยาวคือเราเดะ
ลางเทื่อมันเออ เป็นนี้ แม่นแม่นแม่น
บางเทื่อเพิ่นใส่ชุดคลุมก็ อ่า ให้เห็นใจเพิ่นเนาะ แต่เรายังหนาว
แม่นครับ
เอ้า เพิ่นอยู่เทิงเวทีบาดนี้
หนาว อีหลีครับ
ก็ต้องหนาวเนาะบ่าวโจ้เนาะ
เหมือนมื้อนั้นมาเมืองเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา
อืม อา
หลังๆ ตอนหลังๆช่วงช่วงเต้ยลานี่
หนาวแรงแม่นบ่
หมอลำก็สิเอาผ้าห่มผ้าห่มขึ้นมา
เออ
เอาเสื้อแขนยาวขึ้นมา เสื้อคลุมขึ้นมาเราก็เข้าใจเพราะว่ามันหนาวอีหลีครับพี่น้อง
นั่นแหละนั่นแหละ เข้าใจเห็นใจอืม แฮ่งมาเมืองเลยแฮ่งหนาวบาดนี้ โอ้ทางนี้แฮ่งมันอยู่ป่าอยู่เขาแหมพี่น้องทางนี้อา
อืม ครับผมอ่ะ นี่แหละครับฝากส่งกำลังใจให้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
แล้วก็รถที่ประสบอุบัติเหตุก็ขอให้
อาใช่ ขอให้ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยกันทุกคน ไม่มีใครเป็นอะไรเนาะไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างนี้เนาะ
อืมไม่มีใครเป็นอะไร
อ่า เราก็บ่รู้คือกันว่ามีไผเป็นหยัง
แม่น
แบบว่าได้รับบาด่เจ็บบ่
แม น
ก็ต้องมารอความคืบหน้ากันต่อไป
แม่น
เราสิลองมาเบิ่ง
อา ลองเบิ่งว่ามีไผเป็นหยังบ่
อืม
แต่ว่าซาอันนี้ก็คือแบบทันได้เห็นบอสโจออกมาโพสต์หยังเนาะ
ครับ แม่น
เออ ว่าความเคลื่อนไหวว่า เออ เป็นจั่งใดคนในนั้นเป็นจั่งใดแหน่เราก็
ๆครับผมอ่ะ
นี่แหละรอเบิ่งเนาะขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผมขึ้นนี่นะครับที่งานงิ้วตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืม งานงิ้ว กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
อย่าลืมไปให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆนะครับผม
ค่ะพี่น้อง ไปให้กำลังใจหลายหลายเด้อค่ะ
ครับและก็ขอให้ส่งแรงเชียร์แรงใจไปถึงทีมสีแดงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง
สีได้เป็นแชมป์บอมือนี่วัดกันเลยครับอืม
รอลุ้นอืมไปโหวตกันหลายหลายค่ะพี่น้อง
ครับผมอ่ะมื้อนี้เขาขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ